ตกเตียงเลยบ่ลูก
ดึงขาตกเตียงศูนย์เก้าหกกับพ่อ
อืม
อืม
ถุงเงินไปตอนไหนลูกกลับไปตอนไหน
พ่อพ่อไว้พูดกับคลิปนะ
โอ้ ไม่ไปเร็วจังลูก
พูดถึงนั่งรถมาแป๊บเดียว
โอ้ย ไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ครับ
พ่อก็นึกว่านอนอยู่นี่พ่อยังไม่ได้กอดเลย อืมไปเลยจ้ะ ไม่ยอมให้พ่อกอดเลย
พ่อก็ผมกอดพ่อแล้ว
เหรอ
ผมกอดพ่อแล้ว
ถุงเงินมากอดพ่อแล้ว
นะ
แต่พ่อไม่ได้กอดถุงเงินเลย
มันจะให้พ่อนอนกับถุงเงิน ที่ผมมาดึงขาถุงเงินตกเตียง
อ๋อ
ศูนย์เก้าหกนะพ่อ
ศูนย์เก้าหกเลย
สองตัวครับ
อืม
แม่ก็บอกว่า แม่ก็บอกว่า
อืม
ถุงเงินจะไปเลย
เออ
ไม่ทั้งใหญ่ไม่แกล้งของเงินแรงไป
เออ
ไปถึงเงินเยอะมัน
แล้วแล้วถุงเงินจะไปรับปู่กว้างมาแล้วลูก
ไม่รู้นะไปพรุ่งนี้ก็ได้นะ
เออพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันอะไรพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่ไม่ใช่วันพุธลูกพรุ่งนี้ แม่เหมยยังไม่ได้หาอะไรเตรียมไว้เลยต้องเป็นวันพุธลูก วันที่ ยี่สิบเอ็ดลูก ตอนเช้า เก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้านี่แหละถึงจะมาได้ถึงจะ ถ้าพาพาปู่กว้างมาจะพาปู่กว้างไปอยู่ไหนลูก ถุงเงิน
ฮะ
จะพาปู่กว้างไปอยู่ไหนรอลูกมันเล่นอยู่ในห้องบ่ลูก
ฮะ
พาปู่กว้างมารออยู่นี่เลยลูกเนาะ
ฮะ
พ่อก็รออยู่นึกว่าเออนึกว่านอนอยู่กับพ่อพ่อก็เตรียมที่นอนให้ อ๋อ
เดี๋ยวผมก็ไปนอน
เออเดี๋ยวถุงเงินก็กลับมาอีกใช่ไหมลูก
ครับ
อืม
ผมมาผมก็จะมาบอกปู่กว้างให้เตรียมตัวผมจะมารับ
อ๋อแต่ เออถุงเงินก็ไปบอกให้ปู่กว้างเตรียมตัวก่อน
ครับ
แล้วปู่กว้างเมาน้ำทิพย์หรือเปล่าลูกเนี่ย
เมาครับ
นะ
เมา เมาก็บอกว่า ศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหก
โอ้ ปู่กว้างนั่งเมาอยู่ก็บอกศูนย์เก้าหกอีก
ฮะ ศูนย์เก้าหกถุงเงินศูนย์เก้าหกอย่างนั้นแหละมันตรงกับเลขถุงเงิน
อ๋อ อ๋อตัวเดียวกันเลย
ครับเขาเมานะพ่อ
อืม เออ
พูดเมาถุงเงินมาเจอพอดี ก็จะไปเดินไปบอกใช่ไหมฝนตกก็บอกศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหก
เออ อืม
ถุงเงินก็เข้ามาหาแม่เหี่ยง
เออ
ฝนตกแรงด้วย
เออ
แกเมา
แล้วแล้วปู่กว้างอยู่ยังไงลูกฝนไม่ไม่เปียกฝนเหรอ
ไม่เปียกที่เขาบ้านเขากว้างเขาอยู่ใน
อ๋อ
บ้านเลย
ที่เขากว้างบ้านเขาก็กว้างอยู่
ครับ
อืม ปู่กว้างอยู่คนเดียวเลยลูก
ครับ
อ๋อวันนี้ปู่กว้างอยู่คนเดียวถุงเงินได้กลับไปเห็นปู่กว้างพอดี
ครับนอน
อืม
พูดอยู่ ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหก
อ๋อ
ก็คุยกัน ถุงเงินถุงเงินไปไหนมา
อ๋อ
ก็ปู่กว้างบอกว่าไปไหนมา
เออ
ปู่ไม่เห็นใครสักคนไม่หนุ่มไปไหนเนี่ย
เออ
ปู่ไป ปู่พี่หนุ่มไปหาพ่อสีนินก็ไปหาพ่อไหว
อืม
ถุงเงินก็ไปแต่พี่หนุ่มดึงขาถุงเงินตกเตียง ถุงเงินบอกศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหกนะ
อืม
เงินได้บอก ศูนย์เก้าหกพี่หนุ่มดึงขาถุงเงินตกเตียง
อ๋อ ถุงเงินนอนหลับไปยังพี่หนุ่มดึงขาลูก
ยังไม่นอนถุงเงินกอดไหวอยู่
อ๋อ ถุงเงินกอดพ่อไว้อยู่พี่หนุ่มเลยมาดึงขาออกเหรอ
ครับ ครับ
เอาพี่หนุ่มก็อยากกอดพ่อเหมือนกันเหรอ
ดึงขา ดึงขาใช่ ดึงขาถุงเงินจนเจ็บหัวเข่าเลยอ่ะพ่อ
อืม เหรอ
ใช่ดึงจนน้องตกเตียงเก็บหัวเข่าไม่หายเลยอ่ะ
โอ
เจ็บ้จริงๆนะพ่อนะ
ย เออให้ให้แม่เฮียงเอายาทาให้เหรอลูก
หัวเข่าของเงินจะเดินได้ไหมเนี่ย
อืม ไม่ไม่มาบอกพ่อให้พ่อ เอายาทาให้เหรอลูก
พ่อจะทาถูกเหรอ
ไม่รู้สิพ่อก็มองไม่เห็นเนาะ
ผมเจ็บจริงๆนะพ่อมันเจ็บมากเลยหัวเข่าจะเดินได้ไหมน่ะ
อืม ให้แม่เฮียงเอายาทาให้ลูก
พี่หนุ่มทำน้องเจ็บ
อืม
ปวดหัวเข่าเลย
อ๋อ
ปวดจริงๆนะพ่อไม่ได้พูดเล่นนะ
เออ เอายาทาลูกเอายาทา อืม
พี่หนุ่มนี่ทำน้องทำไมก็ไม่รู้
เออ อืม
ทำก็ดึงน้องตกเตียง
เออ
ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องเลย
ฮะ
มันแกล้งอะไร
เออ อ๋อพี่หนุ่มพี่พี่หนุ่มแกล้งถุงเงิน
มันแกล้งน้องทำไม
โอ้ พี่
แล้วโดนเตะเลยนะ
เออพี่พี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มกอดพ่อไหมลูก
พี่หนุ่มไม่กอดแต่ดึงถุงเงินออกบอกก็ต้องไปนอนกอดพ่อ
โอ้
อิจฉานะสิ อิจฉาถุงเงินกอดพ่อนะสิ
เอออ๋ออิจฉาว่าถุงเงินกอดพ่อ
ตัวเองโตแล้วยังจะมา
เออ
กอดอีก
เออก็กอดทุกคนนะลูกรักทุกคนนั่นแหละ
ไม่รู้เรื่อง
อืม
หนุ่มยังจะมาเป็นหนุ่ม
เอาแล้ว สีนินนะลูกสีนินอยู่ไหน
ทีนี้ก็อยู่นั่นแหละ
โอ้สีนินอยู่กับพี่หนุ่มเหรอ
ไม่ช่วย ใช่ทีนี้ไม่ช่วยพี่
อ๋อ
พี่เลย
อืม อ๋อพี่สีนินก็อยู่นี่เล่นกับพี่หนุ่มอยู่นี่ใช่ไหมลูก อืม
ฮะ
แล้วพี่หนุ่มดึงขาถุงเงินตกเตียงถุงเงินว่ายังไงนะ
มันบอกว่าศูนย์เก้าหก
อ๋อตกเตียงศูนย์เก้าหกอีก
ฮะ
อืม
ตกเตียงศูนย์เก้าหกแล้วนะ
เออ
ศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหกนะ
อืม ตกเตียงศูนย์เก้าหก
โอ้ก็ศูนย์เก้าหกนะว่า
ฮะ
ศูนย์เก้าหกนะ
ครับ อืม แล้วตอนนี้พี่หนุ่มอยู่ไหนลูก
นอนแล้ว
โอ้พี่หนุ่มนอนแล้ว
เห็น เห็นน้องเก็บขาไหมเนี่ย
โอ้พี่พี่หนุ่มเห็นน้องเกดขาไหมลูกเอายาทาให้น้องด้วยนะ ยาทาให้ถุงเงินด้วย ยาหม่องก็มีวางอยู่นั้นลูก และและถุงเงินจะมาตอนไหนลูก
ไม่ยังทายาผ่อนหนูมันเจ็บเข่ามากก็
โอ้ ต้องทายาก่อนใช่ไหมลูก
แล้ว
อืม ให้ไม่เฮียงทายาให้นะลูก มียังทายาให้เดี๋ยวขับรถไม่ได้เด้ ถุงเงินเอารถคันไหนลูกไป
รถคันเขียว
รถคันเขียว
ครับ
อืม และและสีนินขับรถเป็นไหมลูก
ไม่เป็นก็ตัวเล็ก
อ๋อสีนินตัวเล็กขับรถยังไม่เป็น มีแต่นั่งข้างหลังเล่นอย่างเดียวบ่ลูก อืม
ปวดจริงๆเลยพี่หนุ่มเนี่ย
เออ
ตามน้องได้ยังไง ปวดมากเลย
อ๋อ เจ็บหัวเข่าเลยบ่ลูก
อย่าลืมนะ ครับ
อืม
เดี๋ยวจะให้ทายาบีบให้ผมมันนะ
ถุงเงินทำไมพูดเบาจังลูก
ผมมันเจ็บขาพ่อ
อืม เอฟ ซี เขาไม่ได้ยินเลยพูดเบาลูก
ผมเจ็บขาน่ะ ผม
อืม
นวดขาของมันอยู่
โอ้กำลังนวดขาอยู่
ครับ
อืม เอายาที่ไม่เฮียงเอาไว้นะนวดลูก
สมองไม่เหี่ยงเลย ทำไมอ่ะพี่หนุ่มเนี่ย ทำไมน้องเนี่ย จะอ้วกก็จะอ้วกไม่สบายนี่แบบอย่างนี้นะ
เออ
น้องแม่ ไม่เอา ผมมันตัว อ่ะ
เออ
ผมมันไม่สบายหรือเปล่านะ
โอ้ถุงเงินไม่สบายอยู่บ่ลูกเจ็บขา
ครับ
อืม
จะอ้วกจะอ้วก
เออ พี่หนุ่มดึงขาตกเตียง เลยเจ็บขาเลย
ครับ
อืม อย่าลืมเอายาทานะลูก
เจ็บจริงๆนะ
ศูนย์เก้าหก ตกเตียงศูนย์เก้าหก อืม
โอ้ย
ฮะ
ปวดนะ
ปวดบ่ลูก
ครับ
อืม เอาเรียกเรียกแม่เฮียงให้แม่เฮียงเอายาทาให้ลูก จะได้หายเดี๋ยวขับรถไม่ได้นะ ครับ เอฟ ซี ครับผมน้องถุงเงินเพิ่นอ่าพี่หนุ่มดึงขาเพิ่นตกเตียง ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหกว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับผม เน้นสามตัวนะครับท่องห้าบาท ครับ เอฟ ซี ครับผม โศกหมันนำด้วยได้ฟังเสียงน้องถุงเงินเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม น้องถุงเงินบอกให้ฟังแล้วนะครับเด้อ ทั้งตกต้นบักขามทั้งตกเตียงตัวเดียวกันครับ เอฟ ซี ครับผม ตกต้นบักขามแล้วมาตกเตียงอีก เก็บก้นบ่ทันได้หายเลยมาเก็บหัวเข่าอีกว่าซั่น ตกลงใส่กระเบื้องครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามฟังเสียงน้องถุงเงินมาตลอดเนาะครับเนาะ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ